สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาอ่อมไก่ครับ อ่อมไก่แบบบ้านๆ อ่อมไก่ใส่หมากงูงิ้ว ใส่ผักหอมพี่น้อง มากินอ่อมไก่แซ่บๆ นำกันเด้อ <coughs> แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง ง่ายๆ อยู่ง่ายกินง่าย สไตล์อีสานบ้านเฮาพี่น้อง อ้ายแสนอยู่แบบง่ายๆ กินง่ายพี่น้อง นี่กะสิใส่ผักอีตู่ ผักอีตู่เฮาหรือว่าใบแมงลักเนาะพี่น้อง ปึ๊บ ใส่ไปแล้วพี่น้อง ใส่ให้มันหอมๆ พี่น้อง ผักอีตู่ หอมหุยๆ ตัวละ กินง่ายกินง่ายจั่งซี้แหละ อีสานบ้านเฮา อ่อมไก่สไตล์อ้ายแสน ง่ายๆ ง่ายๆ ลูกทุ่งลูกทุ่งพี่น้อง กินเผ็ดบ่ได้เลย บ่ได้ใส่พริกพี่น้อง <laughs> ใส่ผักอีตู่ ซิมก่อนบาด ฮะ แซ่บๆ โอ้ แซ่บเนาะ หอมอยู่ ไปกินกันพี่น้อง เอาให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้แสนเด้อพี่น้องครับ ไปแซ่บๆ กันครับบาดนี้ ลาไปกินกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ